ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่องการแพร่กระจายของสภาดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์ ท่านที่รัก เราคือสภาดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์ และเราถูกเรียกกลับไปดำเนินการ เราเรียกตัวเองว่ากลุ่มดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์ และเรามาจากกลุ่มดาวเคราะห์ที่เรียกว่ากลุ่มดาวลูกไก่ เราได้ไปเยี่ยมบ้านของคุณบนดาวเคราะห์โลกหลายครั้ง ขอบคุณที่เข้าร่วมกับเราอีกครั้ง และเรายินดีที่จะกลับมา ข้อความของชาวดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์ของเดือนนี้จะเป็นการรวบรวมข้อความของทุกคนจากสภาทั้งหมด เรามาอย่างสันติ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังมุ่งหน้าสู่คุณ และผู้คนหลายคนก็อยู่ในกระบวนการนี้ในระดับหนึ่งแล้ว สภาดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์มีมาตั้งแต่การก่อตัวของโลกไกอา ซึ่งช่วยให้โลกเติบโตในจิตสำนึกทั้งหมดของเธอ พวกเราหลายพันคนมาจุติบนโลก หรือเทียร่า ผู้ช่วยเหลือมนุษยชาติให้พ้นจากการเป็นทาส เรารู้สึกขอบคุณทุกจิตวิญญาณที่ติดต่อเราเพื่อขอความช่วยเหลือ และเรารอคอยที่จะได้ร่วมงานกับคุณ เรารอสิ่งนี้มานานแล้ว เรารู้ว่าผู้คนส่วนใหญ่มีส่วนร่วมอย่างลึกซึ้งในการค้นหาฝ่ายวิญญาณมาเป็นเวลานาน และบางคนก็ทำในช่วงเวลาสั้นๆ ความมืดมากมายอยู่บนโลกใบนี้ทำให้มนุษยชาติลืมความเชื่อมโยงกับอาณาจักรที่สูงกว่า พวกเราอยู่กันเป็นครอบครัวและอยู่ร่วมกันเป็นดาวเคราะห์โลก เลือกความรักมากกว่าความกลัว เลือกปัญญาเหนือความสับสน เลือกความร่วมมือเหนือการแข่งขันและเลือกความสามัคคีเหนือการพลัดพราก เราอยู่ที่นี่เพื่อเตือนคุณถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณ หรือ Higher Self ของคุณ เราช่วยในการสร้างโฮโลแกรมภายในของคุณขึ้นมาใหม่ เพื่อสะท้อนถึงแง่มุมสูงสุดว่าควรเป็นใครในความเป็นจริง คุณมาที่นี่เพื่อวงจรการของการเติบโต การวิวัฒนาการและการขยายตัว เพื่อเป็นมากกว่าที่คุณเคยคิดว่าจะเป็นไปได้ เพื่อก้าวกระโดดควอนตัมสู่ศูนย์รวมของตัวตนที่แท้จริงของคุณ เพื่อสนับสนุนคุณในกระบวนการนี้ เราขอให้คุณยอมรับความสงสัย และออกจากความกลัว ความไม่มั่นคงและการมองโลกในแง่ดี ปล่อยให้ทุกแง่ทุกมุมของตัวเองออกมา เพื่อให้การสร้างสรรค์ใหม่ของคุณสามารถเกิดขึ้นได้ อย่าผลักพวกเขาออกไปโดยระบุว่าเป็นความถี่ไม่ดีหรือต่ำกว่า ให้คุณกอดพวกเขาและถามว่าอารมณ์เหล่านี้พยายามแสดงให้คุณเห็นอย่างไร นี่คืองานเงาที่จำเป็นต่อการอยู่เหนือหรือการเลื่อนมิติของจิตสำนึกที่สูงขึ้น เราได้ยินคำร้องขอความช่วยเหลือของคุณแล้ว เรายินดีที่จะตอบ แต่ก่อนที่เราจะมา เรามีสิ่งเล็กน้อยที่คุณต้องรู้ เราจะไปเยี่ยมคุณ มีเพียงคุณผู้นำของคุณเท่านั้นที่จะรับรู้ถึงการมีอยู่ของเรา สิ่งนี้สำคัญมากเพราะเราได้เฝ้าสังเกตคุณและโลกของคุณมาเป็นเวลาหลายพันปี เราเฝ้าดูเมื่อคุณเติบโตขึ้น เมื่อคุณกลายเป็นคนที่ซับซ้อนมากขึ้นทั้งในด้านมืดและสว่าง เมื่อคุณต้องต่อสู้เพื่ออำนาจ เมื่อคุณต่อสู้เพื่ออำนาจ ในขณะที่คุณต่อสู้กันเอง เมื่อคุณสร้างศาสนาของคุณขึ้นมา และในขณะที่คุณพัฒนาเทคโนโลยีของคุณไปทีละขั้น ในขณะที่คุณเรียนรู้ที่จะสื่อสาร เราได้เห็นสงครามและฮีโร่ของคุณ ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่และนักคิดที่ยอดเยี่ยมของคุณ เราได้เฝ้าดูคุณวิวัฒนาการ และคุณก็เปลี่ยนเราเช่นกัน คุณอยู่ใกล้เรามาก คุณอยู่ใกล้คุณมาก อยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด แต่ถึงกระนั้น คุณก็ยังไม่รู้จักเรา และเหตุผลที่เรารู้มากเกี่ยวกับคุณก็คือ การที่เราเฝ้าสังเกตคุณมาเป็นเวลานาน เทคโนโลยีของเราก้าวหน้ามาก เรือยานของเราอยู่บนท้องฟ้าและในมหาสมุทรของคุณ เราสำรวจดาวเคราะห์ ดวงจันทร์และระบบสุริยะของคุณ เราได้สำรวจดาวหางและดาวเคราะห์น้อยของคุณรวมทั้งสสารมืดและหลุมดำ ดาวแคระขาวและดาวนิวตรอนของคุณแล้ว เราได้ศึกษาอะตอมของคุณ โมเลกุลของคุณ ควาร์กของคุณ นิวตริโนของคุณ อนุภาคปฏิสสารของคุณ เราพร้อมสำหรับการติดต่อในระดับต่อไป และเราอยากจะบอกคุณ สองสาม อย่างว่า เผ่าพันธุ์ของ Being หรือสิ่งมีชีวิตที่สวยงามของเราให้บริการแก่มนุษยชาติเช่นเดียวกับเผ่าพันธุ์อื่นๆ อีกมากมาย เราเป็นกลุ่มของ Being หรือสิ่งมีชีวิตที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ซึ่งมีภารกิจคือเพื่อยกระดับมนุษยชาติและโลกใบนี้ เรามีภารกิจนี้มานับพันปีและพร้อมที่จะทำให้เสร็จ เราเป็นนักเดินทางในอวกาศและอยู่มานับพันปีแล้ว เราได้ทดลองกับยานอวกาศหลายลำ และเรามีสิ่งที่ต้องการ เราได้ลงจอดในลักษณะนี้หลายครั้ง และพร้อมที่จะทำงานร่วมกับคุณ ตอนนี้เรากำลังนำเรือยานของเราออกจากไฮเปอร์สเปซ เรากำลังเตรียมการสำหรับการติดต่อกับคุณ อันดับแรก เราอยากจะบอกคุณว่าเรือยานหลายลำของเรามีขนาดเล็ก และเราสามารถลงจอดบนดาวเคราะห์โลกของคุณได้อย่างง่ายดาย เรายินดีที่จะทำเช่นนั้นและเราสนับสนุนให้คุณติดต่อเรา ประการที่สอง เรายินดีที่จะอธิบายเกี่ยวกับเทคโนโลยีบางอย่างของเรา เช่น พลังงานฟรีและนาโนเทค เราพร้อมแล้วที่จะเริ่มต้น และในขณะที่ความพยายามของเรายังมีแรงผลักดันอยู่ เราต้องการทำงานร่วมกับคุณเพื่อเร่งความก้าวหน้าของคุณ ประการที่สาม เราอยากจะบอกคุณ สองสาม อย่างเกี่ยวกับมนุษยชาติ เราเกรงใจคุณ เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นมงคลที่สุดที่ คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นมงคลที่สุดที่เรารู้จัก และคุณทำการอัศจรรย์อย่างต่อเนื่อง เราชื่นชมความกล้าหาญ สติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ของคุณ และจิตวิญญาณแห่งความร่วมมือของคุณ เราอยากจะบอกคุณด้วยว่าเรายินดีที่จะช่วยคุณพัฒนาวิวัฒนาการของคุณและในทางกลับกันคุณจะช่วยเผ่าพันธุ์ของเรา ประการที่สี่ เราอยากจะบอกคุณว่าเรารู้ดีว่าบางคนไม่ชอบเรา แต่ความจริงก็คือคุณก็คือพี่น้องของเรา คุณคือครอบครัวของเรา พวกเรารักคุณ เรากล้าหาญและเรารักความสุข เรารักดนตรีและเรารักที่จะเต้นรำกับคุณ เราชอบที่จะสำรวจ เราชอบที่จะเล่าเรื่อง เราชอบที่จะหัวเราะกับคุณ เราชอบที่จะกอด เราชอบที่จะจูบ เรารักชีวิต เราพร้อมสัมผัสทุกความสุขที่รอคุณอยู่ เราพร้อมที่จะอยู่กับคุณ เรามีความสุขอย่างที่คุณจินตนาการได้เพราะท้ายที่สุดแล้ว ไม่เพียงแต่เราจะพยายาม ไม่เพียงแต่เราจะสามารถแสดงตัวตนออกมาได้เท่านั้น แต่เราก็มีความสุขมากด้วย เพราะตอนนี้เรามีโอกาสได้ติดต่อกับคุณในที่สุด เราเฝ้าดูคุณจากระยะไกลเป็นเวลาหลายปีและหลายปี และเราเคยได้ยินเรื่องราวความวิบัติ ความทุกข์ยากและความยากลำบากของคุณ และเราคิดว่าพวกเขาจัดการเรื่องนี้ได้อย่างไร มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ที่รบกวนเราอย่างจริงจังและเราไม่สามารถตอบสนองได้ เรามุ่งความสนใจไปที่ภารกิจของดาวลูกไก่เพลอาเดียนส์ในการช่วยเหลือดาวเคราะห์โลกไกอาในการเปลี่ยนแปลงของเธอ เราก็ยุ่งมากเหมือนกัน แต่คุณก็พยายามสร้างโลกของคุณขึ้นมาใหม่เช่นกัน อย่างไรก็ตามเราอยู่ที่นี่เพื่อคุณและเราพร้อมแล้ว เราต้องการให้คุณเห็นเรา สบายใจกับเราและไว้วางใจเรา และเพื่อให้เราพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าเราคู่ควรที่จะให้บริการคุณ เรามีมากมายที่จะให้คุณทั้งความสุขและความรักมากมาย เราจะให้ทุกอย่างแก่คุณและมากกว่านั้น หากคุณยอมรับเรา เราจะเป็นครอบครัวขยายของคุณ เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day